แรมโบ้ยืนยันแนวคิดปลูกผักในค่ายทหารของนายกมีเจตนาดีที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนและสามารถทำได้เพราะมีโครงการทหารพันธุ์ดีและโครงการเกษตรอยู่แล้วขอให้ประชาชนเชื่อมั่นนายกรัฐมนตรีและเข้าใจการทำงานของทหาร นายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงคำปรารภของนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแนะแก้ปัญหาราคาผักชีแพงให้ปลูกผักชีในพื้นที่ทหารเพราะผักชีกำลังแพง ว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีเจตนาอื่นแต่เป็นเจตนาที่ดีที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนในเวลาที่เดือดร้อนและการที่จะปลูกผักในพื้นที่ทหารก็สามารถทำได้เพราะในค่ายทหารยังมีโครงการทหารพันธุ์ดีรวมทั้งโครงการเกษตรของหน่วยปลูกผักเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนและกำลังพลในราคาถูกอยู่แล้ว และยังได้นำพืชผักสวนครัวไปจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาที่ถูกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ขณะเดียวกันยังได้มีการจัดเตรียมแปลงปลูกผักเพิ่มเติมขึ้นอีกในช่วงนี้เพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วน นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมากที่สุดซึ่งแนวคิดที่จะปลูกผักในพื้นที่ทหารถือว่ามีเจตนาที่ดีอยากช่วยประชาชนไม่ได้มองเป็นอย่างอื่นเพราะนายกรัฐมนตรีเล็งเห็นแล้วว่าในพื้นที่ทหารนั้นสามารถทำได้ ขอให้ประชาชนเข้าใจนายกรัฐมนตรีและเชื่อมั่นท่านนายกในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนซึ่งตนเองเชื่อว่าทั้งสถานการณ์ราคาผักที่แพงและราคาข้าวที่ถูกลงนั้นก็จะสามารถคลี่คลายได้ในเร็วๆนี้ ทั้งนี้ยังขอให้เข้าใจการทำงานของหน่วยงานทหารที่มีความพร้อมและตั้งใจที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ผ่านมาไม่ว่าประเทศจะมีปัญหาในด้านใดหน่วยทหารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เต็มใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน